กลุ่มผู้สนับสนุนผู้อพยพประท้วงเดือดในลอสแองเจลิสต้านนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ เจ้าหน้าที่ตำรวจในนครลอสแองเจลิสของสหรัฐตรึงกำลังหลังประชาชนบางส่วนรวมตัวกันประท้วงต้านกฎหมายผู้อพยพและการขับผู้อพยพออกจากสหรัฐของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ภาพมุมสูงแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่ตบเท้าตรึงกำลังควบคุมสถานการณ์ขณะที่ผู้ประท้วงบางส่วนโบกธงเม็กซิโก กัวเตมาลาและเอลซัลวาดอร์กลางถนน โดยหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา เขาได้ประกาศที่จะกวาดล้างผู้อพยพผิดกฎหมาย รวมถึงยุบหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม แต่ได้ถูกยับยั้งโดยหน่วยงานรัฐบาลกลางของสหรัฐ หลังจากที่รับตำแหน่งได้เพียงไม่กี่ชั่วโมง ทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งพิเศษ เพื่อใช้ทรัพยากรของกองทัพในการขับผู้อพยพผิดกฎหมายออกจากประเทศครั้งใหญ่ นำไปสู่การควบคุมตัวผู้อพยพส่งกลับประเทศ สร้างความไม่พอใจแก่กลุ่มผู้อพยพ จนนำไปสู่การประท้วงในครั้งนี้